ยิ้ววาริยอมรับคลิปหลุด ยิ้ววาริยอมรับคลิปหลุดของพิมพ์กรกนกมาจากมือถือของตนเองมีการขอโทษพิมพ์เรียบร้อยแล้ว และยืนยันว่าตนไม่ใช่คนปล่อยคลิปคนคุยก็ไม่ได้ทำซึ่งกว่านั้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คลิปหลุดจากยิ้ว กรณีที่มีคลิปหลุดพิมพ์กรกนกเน็ตไอดอลสาวและอินฟลูเอนเซอร์คนดัง ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ยอมรับเองว่าคนในคลิปคือตนเองสาเหตุเกิดจากการที่แฟนเก่าเป็นคนถ่ายคลิป และเมื่อเลิกรากันไปก็บอกให้ฝ่ายชายลบคลิป ซึ่งทางฝ่ายชายคือยิ้ววาริอดีตแฟนพิมพ์กรกนกก็ออกมาเผยว่าคลิปหลุดล่าสุดพิมพ์กรกนกมาจากมือถือของตนเอง ซึ่งไม่ได้ลบพร้อมย้ำว่าไม่ใช่คนปล่อยคลิปลับ ด้านยิ้ววาริเคลื่อนไหวล่าสุดโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า จากกรณีเหตุการณ์ดังกล่าวที่ทุกคนคาดเดากันบุคคลนั้น คือผมเองครับ ซึ่งผมเป็นอดีตแฟนเก่าของผู้เสียหาย และผมรู้สึกเสียใจอย่างมาก ผมได้โทรหาผู้เสียหาย และพูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น และมีการขอโทษอย่างจริงใจ และแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจว่า ผมไม่ใช่คนเผยแพร่คลิป และส่งต่อถึงบุคคลอื่นแต่อย่างใด ผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอโทษผู้เสียหาย และครอบครัวที่ทำให้เกิดความเดือดร้อน และส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของผู้เสียหาย และบุคคลอันใกล้ชิดด้วย ล่าสุดยิ้ววาริอดีตแฟนของพิมพ์กรกนกได้ออกมายืนยันในอินสตาแกรมว่าตนเป็นอดีตแฟนเก่าของผู้เสียหายอย่างที่ทุกคนลือกันจริง และตนรู้สึกเสียใจอย่างมาก ตนได้โทรหาผู้เสียหาย และพูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น และมีการขอโทษอย่างจริงใจ และแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจว่าตนไม่ใช่คนเผยแพร่คลิป และส่งต่อถึงบุคคลอื่น แต่อย่างใดตนขอใช้พื้นที่ ตรงนี้ขอโทษผู้เสียหาย และครอบครัวที่ทำให้เกิดความเดือดร้อน และส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของผู้เสียหาย และบุคคลอันใกล้ชิดด้วย นอกจากนี้ยิ้วยังบอกอีกว่าคนคุยของยิ้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แค่อย่างใด ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการค้นหาของกฎหมายเรียบร้อยตนได้ให้ความร่วมมือกับผู้เสียหายการรวบรวมหลักฐาน เพื่อดำเนินคดีและตามหาผู้กระทำผิดและจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด พิมพ์และยิ้วได้เลิกรากันตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว ต่อมาคลิปหลุดออกมาในโซเชียลพิมพ์จึงติดต่อกับยิ้วยิ้วก็บอกว่าไม่ใช่คนปล่อยแต่พิมพ์เชื่อแค่ครึ่งเดียวยิ้วบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้เอามือถือไปซ่อมและไม่ทราบว่าคลิปหลุดออกไปได้ยังไง ยิ้วก็ยืนยันว่าไม่เข้าใจว่าคลิปหลุดไปได้อย่างไร ตนไม่เคยเอาโทรศัพท์ไปซ่อมไม่รู้ว่าใช้วิธีการไหนคลิปถึงถูกปล่อยออกไปได้และเมื่อถามว่าที่พิมพ์บอกให้ลบคลิปทำไมไม่ลบทางยิ้วก็บอกว่าตนไม่ขอตอบเรื่องนี้แต่จะขอตอบกับตำรวจทีเดียวตอนนี้ยังไม่มีตำรวจมาขอข้อมูลและตนยังรอตำรวจอยู่ นอกจากนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคลิปหลุดจากยิ้ว โดยช่วงที่ยิ้วเรียนมัธยมนั้นเคยมีคลิปของยิ้วที่ช่วยตัวเองหลุดออกมาเมื่อนักข่าวถามถึงเรื่องนี้ยิ้วก็บอกว่าจะให้การเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่ทีเดียว ยังไม่จบยิ้วเคยมีคลิปหลุดสมัยเรียนมัธยมเหมือนคลิปช่วยตัวเอง ซึ่งตนก็ไม่ทราบว่ามันคือคลิปหลุดหรือเขาตั้งใจปล่อยเรายังไม่ตัดประเด็นไหน และเขาก็หนึ่งในผู้ต้องสงสัยเขายืนยันกับผู้เสียหายว่าไม่เคยเอามือถือไปซ่อมไม่เคยเอาไปไว้ที่ไหนมือถือไม่เคยเสียมือถืออยู่ที่เขาตลอดและที่น่ากังวลกว่านี้คือผู้เสียหายถูกถ่ายไว้หลายคลิปไม่ได้มีแค่คลิปเดียวเพียงเท่านี้หากมีข้อมูลให้ส่งข้อมูลมาที่สายไหมต้องรอดหรือตำรวจไซเบอร์ได้ ยิ้วเกิดวันที่ 29 กันยายน 2544 จบการศึกษาระดับมัธยม จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน วิทยาลัย และศึกษาระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์สาขาดนตรีศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นหนึ่งในนักร้องของวงซียูแบนจุฬานอกจากนี้ยิ้วเคยเป็นครูสอนร้องเพลงแถมเคยมีผลงานในวงการบันเทิงเล่นโฆษณาหลายชิ้นนอกจากนี้ยังมีผลงานซีรีส์เรื่องฟ้าลั่นรักเดอะซีรีส์